ยามเย็นแบบนี้นะคะ เรามาดูเขาหาหอยเสียบกันค่ะ ดูนะคะว่าเขาจะหาหอยเสียบกันได้ไหมนะคะ ดูวิธีการหานะคะ
กลับมาจากตังกันแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวปากเมงอะไร
มี
มีไหม
ที
ไม่ว่าน้องก็หาได้อยู่
รถสักอันที ปวดตาหมดแล้ว
ใช่
เขาหากันอยู่เมื่อกี้เจอไหม เจอไหมลูก
นี่เต็มแก้วแล้วนะ
โอ้นู่นน่ะ เต็มแก้วแล้วนู้น ขอดูหน่อย นี่หอยเสียบเต็มแก้วแล้วจ้า
จ้า
นี่ เออเขาเทน้ำให้เลยขอบคุณค่ะ เห็นไหม
จ้ามจบของ
โอ้ ลูกก็โตอยู่เนาะ
ใช่ตัวใหญ่อยู่
เออ หอยเสียบที่ชายหาดทะเลนะคะ ชายหาดสมิหลาของเรานะคะ ลูกโตใช้ได้เลยค่ะ
สองสามสองตัว
เออ เห็นไหม เขาหาเป็นนะพ่อมัน
มันมุดเร็วพี่
เร็วมาก
เออ
อ๋อแล้วเร็วอ่ะ ครับ
ใช่
อ่า
มันจะทำอยู่นิ่งมันอยู่นิ่งๆก่อน
มันมุดทรายเร็วมาก
พอเผลอปุ๊บมันก็
อืม
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
มุดเลย
อ๋อ
นี่นี่
เออ เห็นไหม
มัน
มัน
เออ
มันอยู่แบบนิ่งๆแบบเนี้ย
มุดเร็วนี้นะพี่ดูนะ นี่นะเดี๋ยวพี่ดูนะ
หายสิ มันอยู่นิ่งๆก่อนแล้วมันจะมุดทีนึง
มันมุดเร็วนี่
อ่าไป
เออ หายพ้น <laughs>
ถ้ามันเคลื่อนไหวมันจะอยู่นิ่ง
อืมอืม
ถ้าอยู่นิ่งๆมันจะมุดทีเลย
ชิลๆกันนะคะ ยามเย็นนะคะ
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่
เออ นุกเขาหาได้นุ้นพี่เห็นไหม
เร็ว
ห้ามแล้ว
ข้ามมาเลยเยอะ
<laughs> ค่ำนั่นแหละเยอะ
ยิ่งข้ามมาเลยเยอะ
อืม เขามาหาหอยเสียบกันเพลินๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปหาหอยเสียบก่อนค่ะ